สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดไพ่ปักหลังให้กับชาวมิถุนนะคะ เดือนกุมภานะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ แบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกแล้วก็ไทยค่ะ เป็นดวงคนมีคู่นะ โสดกับรอรักเก่าเนี่ยออกให้แล้วนะคะ เมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ ดูใน playlist ได้เลยนะ กองแรกตัวตนของคุณมิถุนนะคะ หรือว่าเมถุนนะ กองที่สองตัวตนคนรักค่ะ แล้วก็บทสรุปนะคะ อ๋อ ถ้าสำหรับขึ้นเป็น The Temperance ก็เป็นช่วงของการปรับตัวนะคะ ช่วงนี้จะดีขึ้นนะ มันจะมีแบบความ balance มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจิตใจ อารมณ์การควบคุมอะไรต่างๆ หรือว่าเป็นเรื่องเหตุการณ์นะคะ ในชีวิตรักหรือว่าชีวิตทั่วไปนะคะ ถือว่าเป็นจุดที่โอเคนะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะ มาดูค่ะ พลังงานคุณ ขึ้นมาเป็นห้าดาบกลับหัวนะคะ ปัญหาเก่าเนี่ยจบลงได้นะ ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจในอดีตเนี่ย มันจะเหมือนกับเราแก้ได้แล้วแหละ แล้วมันจะไม่กลับมาอีกนะคะ อันนี้ตอกย้ำได้เลยนะคะ มั่นใจได้เนาะ แล้วก็มีสามดาบกลับหัวด้วยนะคะ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นการการันตีเลยว่าปัญหาที่ทิ่มแทงใจทำให้ไม่สบายใจเนี่ย มันจะเป็นอดีตแล้วนะคะ ใครมีปัญหารักสามเศร้าจบแล้วนะ ถ้ามีข้อสงสัยนะคะ เก้าถ้วยค่ะ มีความสุขนะคะ มีข่าวดี งานเงิน ในเรื่องราวของโชคลาภ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ย เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่จบปัญหาเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็แฮปปี้มาก เจ็ดถ้วยค่ะ มีโอกาสหลายด้านเข้ามาในชีวิตนะคะ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาให้เลือกสรรนะ ก็หยิบจับอะไรที่เราชอบนะคะ แล้วก็อย่าไปทำอะไรพร้อมๆกันนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีสักอย่างแบบนั้นนะคะ ไพ่ใบนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ ก้ำกึ่งนะคะ จะดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกสิ่งที่เราโฟกัสสักอย่างสองอย่างอะไรแบบนี้มันก็จะดีกว่านะคะ แต่ว่ามันจะมีข่าวดีหรือว่าสิ่งดีๆแน่นอนนะคะ เป็นโอกาสอะไรต่างๆเนาะ มาดูที่ไพ่เขาบ้างนะคะ สองดาบกลับหัวนะคะ จบแล้วปัญหาตัดสินใจแล้วนะคะ เจ็บแต่จบบางอย่างนะคะ ตัดสินใจเลือกตัดสินใจเสียสละอะไรบางอย่าง แล้วก็ชีวิตก็เดินหน้าต่อได้เนาะ ไพ่สี่เหรียญกลับหัวนะคะ ลดความยึดมั่นถือมั่นนะคะ ลดอัตตาของตัวเองนะ บางครั้งต้องยอมเสียศักดิ์ศรีบ้าง เพื่อให้มันได้ในสิ่งที่เราต้องการจริงๆ หรือว่าสิ่งที่ดีกว่านะคะ สิบถ้วยนะคะ ชีวิตรักดีค่ะ เพราะว่ามันเคลียร์ปัญหาเก่าจบนะคะ มันก็ได้เริ่มต้นกันใหม่ การให้โอกาส แล้วก็ความหวังที่จะได้อยู่ด้วยกันไปแบบ happy ending อะนะคะ หรือว่ามันอาจจะหมายถึงการเลือกครอบครัวเหนือสิ่งอื่นก็ได้ ที่อาจจะเคยทำให้ลำบากใจมาก่อนนะคะ แล้วก็แปดถ้วยกลับหัว การกลับไป การให้อภัย การเริ่มต้นกันใหม่อะไรแบบนี้ อันนี้ตรงตัวเลยนะ เพราะว่าดูจากหน้าไพ่ตั้งแต่แรกแล้วเหมือนกับหลาย ๆ คู่มีปัญหากัน แล้วก็เคลียร์ใจแล้วก็กลับมาให้โอกาสกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ มาดูบทสรุปนะคะ The Strength ค่ะ คุณทั้งคู่เนี่ยยอมรอมชอมให้แก่กันและกันนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะเคยไฟกันหนัก แต่ตอนนี้คุณมีพลังงานร่วมกัน Temperance The Strength นะคะ ก็คือการยอมลดนะคะทั้งคู่นะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์มันได้แบบไปต่อสามถ้วยนะคะ ความสามัคคี ความสุข การใช้เวลาร่วมกันนะคะไพ่ Ace of Wands ชัดมากนะ การให้โอกาสนะคะ เนี่ยถึงได้บอกว่ามันเหมือนกับเป็นพลังงานที่ต้องการจะสื่อให้กับคู่ไหนที่เคยทะเลาะแล้วเคยห่างกันนะคะ การกลับมาเริ่มกันใหม่ แล้วก็มีHermit กลับหัวนะคะ มีการเปิดใจให้รับรู้ความรู้สึกของกันและกันมากขึ้นนะคะทำให้เกิดเป็นความเข้าใจที่ดีค่ะ อืม เดี๋ยวเรามาต่อที่ Oracle เลยนะคะ อือหือ มี Stay optimistic about your love life นะคะ Separation แล้วก็ True Love คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะคะ เป็นคู่แท้เนาะ แล้วก็อาจจะมีบางช่วงที่คุณต้อง separate นะคะ งอนกัน แยกกัน ไม่เข้าใจกัน แต่ว่าจะบอกว่าให้คิดบวกได้เลยนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะมีสิ่งที่ดีนะคะ ดีกว่าเดิมมากๆเลยนะคะ เข้ามาแทนที่ช่วงเวลาของปัญหาที่เคลียร์จบไปแล้วนะคะ คิดบวกเนี่ยมันยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาได้เร็วแล้วก็มากขึ้นนะคะอ๋อโอเค ใบนี้อยากออก เดี๋ยวเปิดให้อีกสองใบนะคะ There is something better นะคะ มี take action แล้วก็ if you believe ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นนะคะ อย่างที่บอกเลยคิดบวกเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะออกมาเป็น action ได้นะคะ เพราะว่ามันดึงดูดสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นเร็วนะคะ แล้วก็มากขึ้นนะคะ อย่างที่บอก there's something better อันนี้ตรงตัวเลยว่าสถานการณ์จะดีขึ้นแน่นอนนะคะ รับพลังบวกได้เลยเนาะ เดี๋ยวปิดท้ายที่ message จากคนรักนะคะ ออกเองอีกแล้วนะคะ You were the best thing in my life นะคะ คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่อง past tense นะ เพราะว่าเราอยู่ในสถานะของคนรักกันนะคะ ก็คือยังเป็นปัจจุบัน เขารู้ค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะ หรือว่าไม่ตระหนักถึงคุณค่าของคุณนะคะ ถ้าคุณอาจจะบอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขารู้สึก appreciate เรามากขนาดนี้ให้รู้ไว้เลยว่าคนรักเขารู้คุณค่าของคุณดีค่ะ คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วในชีวิตเขา และเขาจะรักษาคุณนะคะ เอาไว้ในชีวิตเขาให้นานที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณ ชาวมิถุนหรือว่าชาวเมถุนทุกท่านแล้วก็ชาวสองด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชม ถ้าชอบคำทำนายนะคะ สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ แล้วก็พิมพ์น้อมรับไปได้เลย แล้วก็ถ้าจะดูส่วนตัวกันก็แอดไลน์นะคะชโย underscore stone ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ยินดีนะที่จะให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็แจ้งโปรโมชั่นที่มีนะคะในช่วงนี้นะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ